อรุณสวัสดิ์จ้าเด็กๆ คิดถึงคุณครูไหมคะ สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนรู้หน่วยบ้านของฉัน ลักษณะของบ้านมีหลายชนิด เด็กๆคงเคยเห็นบ้านที่ทำมาจากไม้ บางหลังก็ก่อสร้างด้วยปูน ทาสีอย่างสวยงาม มีลักษณะเป็นบ้านเดี่ยว ตึกแถว และก็มีแบบรถบ้านด้วยนะคะเด็กๆ ส่วนประกอบของบ้าน เอ๊ะ เด็กๆลองคิดซิในบ้านหนึ่งหลังจะต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะ อันดับแรกก็ต้องมีตัวบ้าน หลังคาบ้าน หน้าต่าง ประตู มีต้นไม้ มีรั้วสักเล็กน้อย สวยเลยไหมคะเด็กๆ คุณครูมีคลิปเพลงน่ารักน่ารักมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ไปชมกันจ้า
บ้านบ้านบ้านเธอรู้จักบ้านของฉันไหม บ้านฉันมีประตูบานใหญ่หน้าต่างมากมาย ผนังเพดานสะอาด คุณแม่ปัดกวาดทุกวัน ตัวฉันนั้นชอบห้องนอน ไว้พักผ่อนเอนกายชวนฝัน ห้องรับแขกใช้ร่วมกัน เราสร้างสรรค์เฮฮา คุณแม่นั้นรักหนักหนา ห้องครัวพาให้เราอิ่มกัน ห้องน้ำเราใช้ทุกวัน เราต้องหมั่นช่วยกันรักษา เด็กๆจงจำไว้ว่า บ้านฉันพาให้เราสุขใจ บ้านบ้านบ้านเธอรู้จักบ้านของฉันไหม บ้านฉันมีประตูบานใหญ่หน้าต่างมากมาย ผนังเพดานสะอาด คุณแม่ปัดกวาดทุกวัน ตัวฉันนั้นชอบห้องนอน ไว้พักผ่อนเอนกายชวนฝัน ห้องรับแขกใช้ร่วมกัน เราสร้างสรรค์เฮฮา คุณแม่นั้นรักหนักหนา ห้องครัวพาให้เราอิ่มกัน ห้องน้ำเราใช้ทุกวัน เราต้องหมั่นช่วยกันรักษา เด็กๆจงจำไว้ว่า บ้านฉันพาให้เราสุขใจ
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมคะ วันนี้ได้รับความรู้เกี่ยวกับส่วนประกอบของบ้าน วันพรุ่งนี้คุณครูจะนำเรื่องอะไรมาฝาก เด็กๆเตรียมตัวพบกันวันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบายจ้าเด็กๆ